ในการเสพสื่อต่างๆในโลกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนัง อนิเมะ มังงะ เกมเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีภัยคุกคามอย่างหนึ่งที่มันจะโจมตีคุณได้อย่างทันที โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว ซึ่งมันก็คือการสปอย หรือชื่อเต็มๆก็คือการสปอยเลอร์ ยิ่งในโลกยุคโซเชียลเนี่ยที่เป็นยุคที่มีข้อมูลล้นหลามมากๆ มันก็ย่อมต้องมีทั้งสปอยที่คุณเห็นแล้วก็ตื่นเต้นไปกับมัน ไปจนถึงสปอยทำตูดอะไรวะ จนหลังๆเนี่ยมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายชัดเจนเลยว่า มีกลุ่มที่ไม่โอเคกับสปอยประมาณว่า ยกโทษให้กับทุกบาปในโลกนี้ แต่คนที่มาสปอยเนี่ยจะไม่ยกโทษให้อย่างเด็ดขาด ไปจนถึงกลุ่มคนที่ไม่ดู trailer ไม่ดูรีวิว ไม่ดูตัวอย่างตอนต่อไป ไม่ดู opening ending ไม่รับข้อมูลอะไรเลยนอกจากชื่อเรื่องแค่นั้น เพราะไม่อยากจะโดนสปอยกับอีกกลุ่มที่แบบโอเคหรือเฉยๆกับสปอยประมาณว่าต่อให้โดนสปอยส่วนสำคัญขนาดไหนเนี่ยโดนสปอยตอนจบยังไง แต่ก็ยังสามารถสนุกกับผลงานนั้นได้ จึงทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่าสปอยระดับไหนล่ะที่เรียกว่าโอเค ระดับไหนล่ะถึงยอมกันได้ แน่นอนว่าการสปอยนั้นไม่มีขอบเขตหรือกฎที่ชัดเจนนะฮะ แต่โดยทั่วไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของมารยาทที่คนส่วนใหญ่พอจะรู้กันว่า เวลาจะเขียนอะไรลงโซเชียลเนี่ยก็ไม่ควรจะเขียนส่วนสำคัญลงไป โอเคว่าอาจจะมีบางพื้นที่ที่สามารถยืดหยุ่นการสปอยได้ แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายลิขสิทธิ์ก็พอยอมรับได้อยู่บางกรณี ทีนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างเชื่อว่ามาตรฐานของคนส่วนใหญ่อะรู้อยู่แล้วว่าไม่ควรเขียนสปอยส่วนสำคัญอย่างเช่นตอนจบลงอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะโพสต์อะไรเราก็แก้ปัญหากันแบบ play safe โดยจั่วที่หัวโพสต์เลยว่าโพสต์นี้มีสปอยคลิปนี้มีสปอยก็ทำให้คนที่กลัวสปอยเนี่ยไม่กดมาอ่าน แต่จริงๆแล้วจากมุมมองของคนที่เขียนสปอยเนี่ยมันก็ยังมีอีกหลายกรณีเลยที่บางโพสต์บางคำพูดที่คนพูดอาจจะไม่ได้คิดว่ามันสปอยอ่ะแต่มันก็ยังมีความสุ่มเสี่ยงที่บางคนจะถือว่าเป็นสปอยอยู่เช่นกันจนทำให้เกิดการถกเถียงมากมายเลยแบบไหนบ้างนะหรอ เฮ้ย ฉันไปดูหนังเรื่องนั้นมาแล้ว อยากจะบอกว่าแม่งสนุกมากอะตอนจบนี่ทำอึ้งแตกจนร้องไห้เลยอะแกไปดูให้ได้นะเว้ยอ๋อแล้วก็อย่าโดนสปอยก่อนไปดูเฮ้ย อยู่ตรงนั้นก่อนเลย ทำไมถึงมาสปอยกันแบบนี้วะ พ่อแม่ไม่สั่งสอนเรื่องมารยาทเลยเหรอหึ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ สปอยอะไรวะ ปัญญาอ่อนปะเนี่ย ยังไม่ได้พูดสปอยอะไรเลยนะ เออจะบอกอะไรใส่สมองโง่ๆของแกให้ฟังนะ ไอ้ที่พูดตะเกียก็ถือว่าสปอยเว้ย ฉันจะบอกอะไรให้นะว่าต่อจะให้คิดว่าสิ่งที่พูดมามันไม่ใช่สปอยแต่ในโลกเนี้ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าการสปอยทางอารมณ์อยู่ซึ่งมันก็คือการบรรยายความรู้สึกหลังจากที่ได้ดูสื่อนั้นๆหรือที่คนญี่ปุ่นบางคนจะเรียกกันว่าอิโมเนตาบะเระมันเป็นแบบไหนน่ะหรอ ก็ยกตัวอย่างเช่นเราไถโซเชียลเล่นแล้วเจอคนที่พูดถึงซีรีส์หรือหนังที่เพิ่งออกแต่เรายังไม่มีเวลาได้ดูประมาณว่าฉากสุดท้ายของนางเอกเนี่ยมันทำให้ฉันร้องไห้เลยอะหรือไม่ก็ประโยคประมาณว่าฉันดูเรื่องนี้มาแล้วการที่นางเอกเป็นแบบนั้นในตอนสุดท้ายมัน ฉันไม่ขอสปอยแล้วกัน แต่อยากให้ทุกคนได้ไปดูกันนะ เอาเป็นว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอน คืออะไรประมาณเนี้ยก็ถือว่าเข้าข่ายสปอยสำหรับคนที่ไม่ชอบสปอยได้เช่นกัน เพราะสำหรับบางคนแล้วเนี่ยแค่อ่านแค่เนี้ยมันก็ชวนจินตนาการได้แล้วว่านางเอกอ่ะอาจจะตายตอนจบอะไรแบบนั้น แต่ถ้าเกิดยิ่งเป็นพวกที่เป็นแบบซีรีส์ที่มีความยาวหลายตอน พวกเนี้ยเวลาเราดูอ่ะเราจะพอคาดเดาได้ว่าเหตุการณ์มันจะมีโอกาสเป็นยังไงต่อไป เพราะงั้นขอบอกเลยว่าการพูดบรรยายความรู้สึกอะไรแบบเนี้ยไม่โอเคเลยนะ สปอยกันระดับหนึ่งเลย แล้วเอาจริงๆเนี่ยบางคนเนี่ยซีเรียสถึงขนาดที่แค่บอกว่าเรื่องนั้นสนุกดีหรือห่วยแตก หรือแสดงอะไรสักอย่างเพื่อสื่อให้รู้ว่าสื่อนั้นๆน่ะมันให้อารมณ์ประมาณไหนเช่นมีเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้ก็ถือว่าสปอยอยู่ดี โอ้ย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 ขนาดนั้นเลยเหรอ เรื่องมากไปมั้ง ถ้าขนาดนั้นน่ะก็บล็อกโซเชียลเอาสิจ๊ะ จะพยายามมาเปลี่ยนมาตรฐานของคนทั่วไปให้กลายเป็นเฉพาะทางเกินไปไหมอะแล้วเอาจริงๆเนี่ยฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมพอรู้ถึงส่วนส่วนหนึ่งของสื่อแล้วจะไม่สนุก เพราะในสื่อนั้นๆเนี่ยมันก็ยังมีหลายๆองค์ประกอบที่สามารถเพลิดเพลินได้เยอะแยะมากมาย คืองี้นะจะบอกถึงสาเหตุให้ว่าทำไมบางทีสปอยทางอารมณ์หรือจะเป็นสปอยเล็กๆน้อยๆถึงสำคัญ เพราะถ้าเล่นไม่ให้พูดบรรยายความรู้สึกอะไรเลยเนี่ยมันจะทำให้เราอะแนะนำสื่อนั้นๆได้ยากมากยกตัวอย่างนะจ๊ะ สมมุติว่าเราจะเขียนโพสต์แนะนำอนิเมะเรื่อง Attack on Titan ให้ใครสักคนหนึ่งบนโซเชียลแบบไม่สปอยเลย เอาแค่เนื้อเรื่องย่อก็พอ เราก็จะบอกว่าอ้อเรื่องนี้มันเกี่ยวกับคนสู้ไททันสนุกอยู่นะ ลองไปดูสิ เนี่ยบอกแค่นี้มันก็ไม่มีสปอยอะไรถูกไหมแต่แล้วการแนะนำแค่นี้มันจะน่าดูยังไงวะ ก็แค่คนสู้กับยักษ์แค่นั้นก็จบไม่ใช่หรือ คนคงจะเคยเห็นอะไรแบบนี้มาเยอะแยะแล้ว แต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเกิดฉันแนะนำว่าเฮ้ยแกต้องดู Attack on Titan ให้ถึงสักตอนที่ห้านะเว้ยบอกเลยว่าทีเด็ด คือพูดแบบเนี้ยมันก็อาจจะเข้าข่ายสปอยตามมาตรฐานของพวกแกแล้ว เพราะฟังดูแล้วก็รู้ว่าตอนห้าเนี่ยมันอาจจะมีจุด plot twist อะไรสักอย่างแน่ๆ แต่จะบอกให้นะว่ามันก็ทำให้คนฟังอ่ะรู้สึกอยากไปดูมากขึ้นด้วย แล้วถ้าให้พูดตรงๆเนี่ยนะก็มีสื่อหลายๆเรื่องเลยในโลกนี้ที่ดังมาจากจุดสำคัญของเรื่องนั้นๆถูกเผยแพร่และคนพูดถึงกันเยอะจนทำให้คนที่ไม่รู้จักสนใจที่จะตามไปดูแล้วก็นะต่อให้พยายามหลบหนีสปอยยังไงเนี่ยหลายๆทีเลยอ่ะก็เป็น Official เองนี่แหละที่ออกมาสปอยเองโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะเวลาทำ trailer หรือ teaser หนังออกมาชอบสปอยเยอะกว่าชาติอื่นทุกที เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเรื่องนี้ไม่เห็นจะเกี่ยวกันตรงไหนเลยคนที่ไม่ชอบสปอยเขาก็ไม่ดู trailer อยู่แล้วหรือต่อให้ดูเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยอมรับได้เพราะถ้ามันเป็นสิ่งที่มาจาก Official แล้วก็ก็มั่นใจได้ว่ามันเป็นเจตนาของทีมสร้างและเราอ่ะก็ต้องยอมรับมันให้ได้เพราะยังไงซะสื่อบันเทิง entertainment ทั้งหลายเนี่ยมันเป็นการสื่อสารแบบหนึ่งต่อหนึ่งระหว่างผู้สร้างกับผู้ดูอยู่แล้วจึงทำให้ยอมรับได้ยังไงล่ะเพราะงั้นไอ้พวกความเห็นความรู้สึกของคนอื่นเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นแค่สิ่งที่ขัดลูกหูลูกตาเท่านั้น โอ้ยโอ้ยโอ้ยขนาดนั้นเชียวโอเคจะจำไว้แล้วกันนะว่าการสปอยทางอารมณ์เนี่ยก็เป็นความเสี่ยงที่ทำให้บางคนไม่โอเค เออ งั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วขอถามเพิ่มแล้วกัน การบอกว่าห้ามสปอยเนี่ยถือว่าเป็นสปอยด้วยไหม เช่นมีคนบอกว่าอยากให้ดูเรื่องนี้โดยห้ามโดนสปอยนะ ไม่ก็บอกว่าเรื่องนี้ยี่สิบนาทีสุดท้ายแม่งโคตรสุดยอดอะต้องดูให้ได้ แต่อย่าโดนสปอยก่อนไปดูล่ะ การบอกประมาณนี้ถือว่าเป็นสปอยไหม เพราะแทบไม่ได้พูดรายละเอียดอะไรเลย อืม เรื่องนี้ก็ค่อนข้างพูดยากนะ คืออาจจะพูดได้นะ ไม่รู้สึกว่าสปอยมาก แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะพยายามไม่เอาอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเป็นสปอยมาไว้ด้านหน้ามากเกินไป เพราะไม่อย่างนั้นน่ะจะทำให้คนดูตั้งข้อสงสัย หรือคิดจินตนาการเองได้ แถมมันยังทำให้คนดูคาดหวังอีกด้วย ถ้าแบบนี้ก็ยังถือว่าพอพูดได้อยู่สินะ เพราะบอกตามตรงการพูดแบบนี้มันก็พอจะ hype ทำให้คนอยากดูสื่อนั้นๆได้อยู่เช่นกัน อย่างเช่นภาพยนตร์เรื่อง One Cut of the Dead ฉันไม่รู้ว่านายรู้จักไหมนะ แต่ถ้าเกิดนายลองไปอ่านรีวิวหลายๆที่เนี่ยเขาก็จะบอกกันว่าพยายามทนดูให้ได้สักสี่สิบนาทีแล้วก็จะดีมากเลย ซึ่งแบบเนี้ยก็จะชวนทำให้คนอยากดูเลยล่ะ คือถ้าเกิดพูดแค่นี้แล้วยังถือว่าสปอยเนี่ยก็ไม่ต้องคุยอะไรกันละ แล้วสงสัยพวกนักวิจารณ์นักรีวิวเนี่ยก็คงไม่ต้องทำอะไรกันพอดีสำหรับ content creator นักรีวิวนักวิจารณ์ทั้งหลายเนี่ยเวลารีวิวสื่ออะไร ถ้าไม่ได้แปะหัวว่าสปอยก็ห้ามพูดถึงส่วนที่เป็นเซอร์ไพรส์อย่างเด็ดขาด คืออะไรที่ไม่ได้มาจาก official ที่ให้คนทั่วไปรู้อ่ะก็ห้ามพูดถึง เพราะผิดทั้งมารยาทและก็จรรยาบรรณ คือเอาจริงๆพวกรีวิวอะไรเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรหรอก เพราะยังไงซะการดูสื่อนั้นๆจบแล้วมาคุยกันหลังดู เช่นทำคลิปพูดคุยวิเคราะห์ภาพยนตร์อนิเมะสิ่งเหล่านี้มันก็มีความเป็นไปได้ที่จะมีสปอยอยู่แล้ว แบบนี้ก็ไม่ถือว่าผิด เพราะจุดมุ่งหมายของการมาคุยกันหลังดูอ่ะก็คือเพื่อแสดงการวิเคราะห์สิ่งต่างๆให้ผู้ชมได้พิจารณา และทำให้พวกเขาอ่ะได้เพลิดเพลินกับสื่อนั้นๆในมุมมองที่แตกต่างกันออกไป แต่ไอ้ที่เป็นปัญหาและเจอบ่อยๆเนี่ยมันมักจะเป็นพวกกระทู้โพสต์จากเพจหรือทวิตรีวิวที่ชอบเอาคำโปรยบางอย่างจั่วหัวที่แบบดูก็รู้แล้วว่าอยากได้ engagement มากอ่ะซึ่งมันก็มีการสปอยทางอารมณ์หรือเขียนอะไรที่สุ่มเสี่ยงการสปอยมากเกินไปก็ช่วยไม่ได้นี่นะการรีวิวที่แบบมีการจั่วหัวสปอยบางอย่างหรือเขียนอะไรที่มัน hype โคตรๆเนี่ยมันย่อมสามารถทำให้สื่อนั้นๆน่ะได้รับความสนใจจากคนทั่วไปมากขึ้นและคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่ยอมรับได้อยู่เช่นกันซึ่งอะไรแบบนี้ทุกฝ่ายก็ win-win กันทั้งหมดนั่นแหละจะเจ้าของสื่อคนรีวิวรวมถึงคนที่เฉยๆหรือไม่ได้อยากดูตอนแรกก็อยากจะไปดู โหพูดแบบนี้ก็เหมือนไม่เห็นหัวคนที่เกลียดสปอยเลยนะก็บอกแล้วไงว่าอย่าเปลี่ยนมาตรฐานของคนส่วนใหญ่ให้เป็นเรื่องเฉพาะทางอ่ะเปลี่ยนเรื่องเลยแล้วกันขอพูดถึงประเด็นหนึ่งที่สงสัยมานานแล้วได้ไหมคือการสปอยถึงผลงานที่ดังมากๆแต่เก่าแล้วได้ไหมอ่ะมีปัญหาไหมอย่างเช่นเราเห็นคนพูดกันว่าเนี่ยนะในเรื่องดราก้อนบอลเนี่ยฉากที่โกคูกลายเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วสู้กับฟรีเซอร์จนชนะเนี่ยแม่งโคตรมันเลยว่ะคือถ้าเกิดลองมานึกดูดีๆแล้วนะถ้าเราไม่เคยอ่านดราก้อนบอลมาก่อนแล้วกำลังจะอ่านแล้วเลื่อนโซเชียลมาเจอประโยคแบบเนี้ยมันก็ทำให้ความสนุกของเราหายไปแบบเนี้ยสำหรับพวกเกลียดสปอยอย่างพวกแกเนี่ยถือว่ายอมรับกันได้ไหมคือรู้แหละว่ามันเป็นเรื่องที่ขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนรับได้หรือไม่แต่มันก็ยังยากอยู่ดีที่จะรู้ว่าแต่ละคนมีขอบเขตแค่ไหนอย่างสมมุติเราโคตร play safe เลยจั่วหัวสปอยเอาไว้ก่อนเขียนอะไรสักอย่างลงโซเชียลแต่มันต้องถึงระดับที่ว่าสมมุติคุยเรื่องดราก้อนบอลในโซเชียลสักที่นึงมันต้องถึงขนาดที่บอกไหมว่าเออต่อจากนี้จะสปอยนะฮะโกคูเนี่ยปล่อยคาเมฮาเมฮาใส่ฟรีเซอร์คือมันต้องระดับนี้เลยไหมครับพวกพี่ๆทั้งหลาย อืมเรื่องนี้ก็น่าสนใจอยู่นะเดี๋ยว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 นั่นเสียงกูเสียงกูอ้าวโทษโทษโทษอืมเรื่องนี้ก็น่าสนใจอยู่นะแต่ถ้าเกิดเอาจากประสบการณ์ที่เคยเจอกันมาเนี่ยเราจะถือว่าคนที่ไม่ยอมดู masterpiece เรื่องนั้นเองนั่นแหละที่ผิดเองเพราะหนึ่งปีหลังจากสิ่งสิ่งนั้นเผยแพร่ก็ถือว่าหมดเขตที่จะห้ามสปอยจนสามารถที่จะคุยกันได้อย่างอิสระแล้วโอเคนะว่าช่วงเวลาแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันแต่เอาที่คนส่วนใหญ่ยอมรับได้ก็คือหนึ่งปีหลังจากเรื่องนั้นเผยแพร่ออกมาอืมเอาจริงๆหลังๆมาเนี่ยก็ลดระยะเวลามาพอสมควรแล้วนะบางเรื่องภาพยนตร์ดังๆอย่างมาเวลเนี่ยบางทีนะไม่ถึงอาทิตย์ก็สปอยกันเต็มเน็ตแล้ววงการหนังอะไม่เท่าไหร่หรอกแต่วงการอนิเมะมังงะเนี่ยสิค่อนข้างซับซ้อนกว่าแล้วก็เจออะไรแบบนี้บ่อยมากเพราะก็จะมีคนที่อยู่ในนิกายที่ตามอ่านในนิตยสารรายสัปดาห์อย่างเดียวบางคนก็อยู่ในนิกายที่รออ่านฉบับรวมเล่มอย่างเดียวบางคนก็อยู่ในนิกายที่ดูแค่อนิเมะอย่างเดียวเช่นกันซึ่งอนิเมะเนี่ยบางเรื่องกว่าจะมาก็ลอกมังงะจบไปตั้งนานแล้วอย่างเช่นโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษหนึ่งในมังงะ masterpiece ที่โคตรดังที่ภาคหกเนี่ยฉบับมังงะก็จบไปตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วแต่อนิเมะเพิ่งมาฉายตอนปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็เลยทำให้มีการถกเถียงเรื่องนี้อยู่เหมือนกันว่าคนที่อ่านมังงะมาแล้วอ่ะสามารถพูดสปอยถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมาร่วมยี่สิบปีอย่างอิสระในโซเชียลได้หรือไม่อ้าวแล้วทำไงล่ะแบบนั้นก็ถ้าอนิเมะยังไม่มาเนี่ยก็ไม่ควรสปอยคนที่รอดูแค่อนิเมะไงแต่ถ้าเกิดอนิเมะเผยแพร่จนผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วก็คุยกันได้ปกติแล้วโอ้แค่นี้ก็คิดไม่ได้เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะที่มึงเอ้ยที่นายบอกว่าพอผ่านไปสักปีหนึ่งแล้วสามารถพูดได้อย่างอิสระแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม้แต่หนังลึกลับสอบสวนสืบสวนเนี่ยก็อยู่ในข่ายเวลาแบบนี้ด้วยเหรอเพราะสื่อพวกนี้การเฉลยตอนท้ายมันสำคัญที่สุดไม่ใช่หรือไงพวกการ์ตูนหรือหนังสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะดูจะเป็นข้อยกเว้นที่คนตกลงกันได้มากที่สุดละอย่างเช่นเรื่องโคนันคินดาอิจิเนี่ยที่การพูดเฉลยถึงคนร้ายแต่ละคดีเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับต้องห้ามอยู่เว้นเสียแต่ว่าตัวร้ายคนนั้นน่ะจะแบบโผล่มายาวนานแล้วจริงๆที่พอพูดถึงได้เอางี้เดี๋ยวสรุปให้ฟังนะเรื่องการพูดสปอยถึงผลงานที่ผ่านมานานแล้วเนี่ยถ้าผลงานชิ้นนั้นดังระดับ masterpiece ใครๆก็ดูกันใครๆก็รู้จักกันแต่ถ้าเกิดผ่านมาอย่างน้อยๆสักหนึ่งปีเนี่ยหรืออาจจะน้อยกว่านั้นก็แล้วแต่พื้นที่ก็ถือว่าสปอยได้ไม่เป็นอะไรแต่อย่างไรก็ตามนะถ้าจะ play safe มากจริงๆแบบถ้าเกิดกลัวคนอย่างพวกฉันมาทัวร์ลงหรือมาพิมพ์ด่าให้ขุ่นเคืองใจเนี่ยก็อาจจะเขียนจั่วหัวสปอยไว้เลยหรือไม่ก็เราเองอ่ะก็ต้องดูด้วยว่าคนที่เราคุยด้วยอ่ะหรือคนที่ติดตามเราในโซเชียลเนี่ยเขามีขอบเขตความรู้ของเรื่องที่เราจะพูดประมาณไหนเพราะยังไงซะปัญหาเนี่ยมักจะมาจากคนที่รู้น้อยที่สุดและคนที่รู้น้อยที่สุดเนี่ยยังไงซะก็มีโอกาสที่จะโดนสังคมบอกเองแหละว่าพวกนายผิดเองอ่ะที่ไม่ยอมรีบดูผลงานชิ้นเอกนั้นๆจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเลยนะอันนี้จะมีสปอยหนังมาเวลของปีสองพันสิบเก้า คือค่อนข้างมั่นใจได้ว่าตอนนี้ใครๆก็รู้แล้วว่าไอออนแมนอ่ะตายในภาค Endgame ซึ่งถ้าเอามาพูดตอนนี้แน่นอนว่ามันก็สปอยคนที่ยังไม่ได้ดูแต่ลองนึกดูสิว่าถ้าเกิดมีใครมาโวยว่าเฮ้ยสปอยทำไมวะยังไม่ได้ดูเลยก็มีโอกาสสูงเลยแหละที่คนคนนั้นอ่ะจะโดนคนบอกว่าเอ้าแล้วทำไมคุณมึงถึงไม่รีบไปดูล่ะ อืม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 โอเคโอเคพอเข้าใจแล้วเออนี่ขอนอกเรื่องหน่อยนายว่าโซเชียลเนี่ยถือว่าเป็นตัวเร่งของการทำให้ไม่ชอบสปอยป่ะคือก่อนที่จะมีโซเชียลเนี่ยพวกเราเคยใส่ใจกับเรื่องสปอยกันขนาดปัจจุบันนี้ไหมเพราะถ้าเกิดดูจากตอนเนี้ยก็เหมือนคนที่เป็นภูมิแพ้สปอยส่วนใหญ่อะก็มักจะเป็นความคิดเห็นในอินเทอร์เน็ตไม่เห็นจะเกี่ยวกันตรงไหนเลยผู้คนทั่วโลกสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้จึงทำให้มีเวลารับชมที่แตกต่างกันแต่บางคนเนี่ยก็เขียนสิ่งที่อยากจะเขียนลงโซเชียลโดยไม่ได้สนใจคนอื่นจึงทำให้เกิดการสร้างกระแสเกลียดคนสปอยออกมาเพื่อป้องกันตัว <laughs> ถ้ากลัวขนาดนั้นน่ะก็บล็อกโซเชียลไปเลยซะสิแก้ที่ตัวเองซะสิเข้าใจนะว่าเราอ่ะไม่มีทางลบมนุษย์ที่นิสัยเสียที่ชอบสปอยออกไปทั้งหมดได้แต่สปอยเลอร์นั้นน่ะเป็นภัยพิบัติที่มนุษย์สร้างขึ้นแน่นอนว่าเราต้องป้องกันตัวเองแต่เราก็ต้องหาทางแก้ไขด้วยนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงห้ามสปอยลงโซเชียลไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตามยกเว้นจะเป็นผลงานที่ใครๆก็รู้จักกันแล้วก็ผ่านมานานแล้วอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้อืมงี้ถ้าเกิดพวกเกลียดสปอยอย่างพวกนายป้องกันตัวเองได้ก็คงอิสระที่จะเขียนสปอยบนโลกโซเชียลใช่ไหมล่ะ โอ้คิดแบบนั้นได้ไงอ่ะถ้าคิดแบบนั้นก็เป็นชุดความคิดเดียวกับเราสามารถเข้าไปในบ้านคนอื่นได้ว่าเขาไม่ได้ล็อกประตูถ้าแบบนั้นน่ะก็สะดวกต่อผู้กระทำความผิดสิเอ้าแล้วการเขียนความเห็นของตัวเองในอินเทอร์เน็ตมันผิดยังไงล่ะอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเขียนสิ่งที่ตัวเองคิดลงไปอยู่แล้วแล้วอย่างที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยนะคุณสามารถแสดงออกแบบไหนก็ได้ในอินเทอร์เน็ตเพราะทุกคนเนี่ยต้องมีเสรีภาพในการแสดงออกภายใต้รัฐธรรมนูญอ๋อโอเคจะมาแนวกฎหมายใช่ไหมได้กรรมการครับไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าการสปอยเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายไหม อ่าได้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 แต่เขาพูดของทางฝั่งญี่ปุ่นแล้วกันเนาะเพราะของไทยเนี่ยคงคิดว่า search Google แป๊บเดียวก็เจอกันแล้วแต่เอาจริงๆเนี่ยก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกคือถ้าเกิดอ้างอิงจากกฎหมายคุ้มครองลิขสิทธิ์ตามมาตราสองวรรคหนึ่งข้อหนึ่งได้บอกไว้ว่าหากเป็นความคิดหรืออารมณ์ที่แสดงออกมาอย่างสร้างสรรค์กฎหมายลิขสิทธิ์จะไม่คุ้มครองถึงตรงนั้นก็แปลว่าการที่เราไปดูผลงานมาแล้วเอามาเขียนบรรยายความรู้สึกรีวิวพูดคุยหรือจะสปอยทางอารมณ์สปอยตอนจบอะไรอย่างเต็มที่ก็แล้วแต่เนี่ยก็ถือว่าทำได้เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงออกภายใต้รัฐธรรมนูญและก็ไม่อยู่ภายใต้การคุ้มครองของกฎหมายลิขสิทธิ์หรือพูดอีกอย่างก็คือการสปอยแบบที่ชาวเน็ตพิมพ์ๆคุยๆกันในโซเชียลเนี่ยไม่ได้ผิดกฎหมายแต่ไปผิดเรื่องมารยาทแทนแล้วมีสปอยแบบไหนบ้างไหมที่ผิดกฎหมายได้อะเอาที่ใกล้เคียงที่สุดเนี่ยก็จะมีสองแบบใหญ่ๆก็คือหนึ่งการเอาเรื่องราวของสื่อนั้นๆมาเขียนหรือเล่าอย่างละเอียดยิบรวมถึงเฉลยตอนจบแบบทุกอย่างลงบนเว็บไซต์บล็อกส่วนตัวหรือช่อง YouTube ถ้าเป็นของไทยเนี่ยก็คงจะหมายถึงคลิปสปอยหนังตาม YouTube ที่เอาหนังหรืออนิเมะสักเรื่องเนี่ยมาเล่าอย่างละเอียดยิบคือแบบไม่ให้คนดูเคี้ยวเลยอ่ะอันเนี้ยถือว่ามีความเป็นไปได้ที่จะละเมิดลิขสิทธิ์ต่อจะให้มีแค่ตัวหนังสือหรือเสียงเราพูดเล่าไม่เอาภาพหรือวิดีโอมาใช้เลยก็ตามเพราะจากข้อกฎหมายลิขสิทธิ์ตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด ได้บอกไว้ว่าผู้ถือลิขสิทธิ์มีสิทธิ์ดัดแปลงและสามารถใช้งานต้นฉบับได้ดังนั้นหากมีบุคคลภายนอกมาลอกเลียนแบบไปโดยไม่ได้ขออนุญาตก็จะถือว่าผิดกฎหมายลิขสิทธิ์แต่อย่างไรก็ตามอันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของเนื้อหาที่เอาไปสปอยด้วยเช่นกันส่วนอีกรูปแบบนึงอันเนี้ยไม่ผิดกฎหมายลิขสิทธิ์นะแต่ไปผิดกฎหมายอย่างอื่นแทนอย่างเช่นการสปอยถึงจุดสำคัญมากๆเช่นเปิดเผยอาชญากรในตอนท้ายจุดพลิกผันของเรื่องโดยที่สื่อเหล่านั้นน่ะยังไม่วางจำหน่ายเผยแพร่ซึ่งสิ่งเหล่านี้มีความเป็นไปได้สูงที่จะทำให้ user จำนวนมากอ่ะสูญเสียแรงจูงใจที่จะซื้อสื่อนั้นๆจึงทำให้เกิดการสูญเสียรายได้ของผู้ผลิตไป ก็จะไปผิดกฎหมายทางแพ่งแทนแต่เอาจริงๆคนที่จะมารู้เนื้อเรื่องก่อนและสปอยก่อนวางจำหน่ายได้เนี่ยก็มักจะเป็นพวกแบบบุคคลภายในที่มีความเกี่ยวข้องกับการเผยแพร่จึงถือว่าผิดกฎหมายในแง่การปกป้องความลับทางการค้าที่มักจะมีการเซ็นสัญญากันอยู่แล้วแต่สมมุติว่าเราเป็นคนนอกแล้วอาจจะแอบไปบังเอิญได้ยินมาหรือมีคนในมาเล่าให้ฟังอีกทีเราก็มีสิทธิ์โดนฟ้องได้เช่นกันถ้าเกิดเราเอาไปสปอยซึ่งอันนี้ในไทยเนี่ยรู้สึกจะตรงกับกฎหมายแพ่งมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ ที่ว่าไว้ด้วยเรื่องการละเมิดสิ่งต่างๆแต่ทีนี้ถ้าเกิดสื่อนั้นๆเผยแพร่มาแล้วการเอามาพูดจะยังผิดอยู่ไหมด้วยความที่มันเผยแพร่อย่างเป็นทางการออกมาแล้วก็แปลว่ามีหลายคนน่ะที่รู้จักกับผลงานนั้นมาแล้วในระดับหนึ่งดังนั้นต่อให้มาสปอยในระดับจุดสุดท้ายของสื่อนั้นเลยก็ถือว่ายากที่จะฟ้องหรือเข้าข่ายที่ผิดกฎหมายทางแพ่งได้แล้วต่อให้ถูกสปอยแล้วคนไม่อยากดูจนผู้ผลิตสูญเสียรายได้ก็ตามเพราะมันก็จะไปเข้าข่ายสิทธิเสรีภาพการแสดงออกอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เห็นไหมบอกแล้วว่าสปอยอ่ะเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ผิดกฎหมายยกเว้นพวกที่เอามาเล่าละเอียดยิบแบบที่หนึ่งแค่กลุ่มเดียว ถ้างั้นอย่างน้อยๆก็ควรจะมีมารยาทซะบ้างนะโถ ถ้ากลัวสปอยขนาดนั้นนะขอถามหน่อยสิการที่เราทุกคนรู้ว่ายังไงทุกคนก็ต้องตายสักวันหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นการสปอยไหมอ่ะเอ้าถ้างั้นทำไมมึงไม่ตายไปซะตอนนี้เลยล่ะวะอ้าวจะเอาเหรอได้ ก็คงต้องสรุปนะครับว่าการสปอยนั้นน่ะไม่ใช่จะมีแต่แง่ร้ายอย่างเดียวเพราะบางสปอยเนี่ยก็สามารถกระตุ้นความสนใจจากผู้คนได้ด้วยเพียงแต่เวลาเขียนถึงหนังอนิเมะเนี่ยก็ควรจะหลีกเลี่ยงส่วนที่เป็นหมัดเด็ดหรือจุดสำคัญของสิ่งนั้นๆก็ถือว่าเพียงพอในระดับหนึ่งแล้วเพราะสมมติคุณอยากจะแนะนำอนิเมะเรื่องนึงหนังเรื่องนึงให้คนได้ดูแต่แบบพล็อตเบื้องต้นมันแบบฟังแล้วเฉยๆมากอ่ะการเอาส่วนสำคัญบางอย่างมาเล่าเพื่อ hype เนี่ยก็จำเป็นเช่นกันแล้วเอาจริงๆเนี่ยจากที่สังเกตในโซเชียลยุคนี้ที่ปฏิบัติกันอยู่เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างรับได้ประมาณนึงแล้วนะที่แบบพอจะสปอยเนี่ยก็มีการจั่วหัวป้องกันเอาไว้ส่วนคนที่เกลียดสปอยเนี่ยก็ป้องกันตัวเองกันไปถ้าจะซวยจริงๆเนี่ยก็คือคุณได้ยินคนคุยสปอยกันบนสถานที่ข้างนอกเช่นรถไฟฟ้าหรือห้องน้ำในโรงหนังอะไรแบบนั้นแทนอันนี้ก็ถือว่าซวยไปอะนะส่วนเรื่องการสปอยทางอารมณ์แล้วก็ผลงานเก่าๆสปอยได้ไหม blah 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 ที่พูดมาในคลิปนี้ทุกท่านมีความเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้คลิปนี้ได้เลยนะเออแล้วก็นะมานี่เลย